สวัสดีค่ะ พบกับไซร้ซอกบอลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาไปซุกไซสอดส่อง เปิดตัวเลขเงินรางวัลในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แต่ละทีมได้กันเท่าไหร่บ้าง ศึกฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ มหกรรมลูกหนังครั้งยิ่งใหญ่แห่งมวลมนุษยชาติ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการที่กาตาร์ ซึ่งวันนี้ไซร้ซอกบอลจะพาแฟนบอลไปดูกันว่า แต่ละทีมจะได้รับเงินรางวัลจากทัวร์นาเมนต์นี้เท่าไหร่กันบ้าง องค์กรลูกหนังโลกอย่างฟีฟ่าเตรียมเงินรางวัลสำหรับ สามสิบสอง ชาติที่เข้าร่วมแข่งขันรอบสุดท้าย โดยพวกเขาเปิดเผยว่าปีนี้ได้จัดเงินรางวัลรวมตลอดทัวร์นาเมนต์ไว้ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่มากกว่าตอนที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพันสิบแปด อยู่ สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่บรรดาทีมชาติต่างๆ ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเล่นรอบสุดท้ายที่กาตาร์จะได้กันไปทีมละ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ และเมื่อถึงวันที่แต่ละทีมออกสตาร์ทลงเตะรอบแบ่งกลุ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนถึง สอง ธันวาคม ก็จะได้รับเงินสำหรับการเตะรอบนี้ทีมละ เก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนเงินรางวัลในฟุตบอลโลกหนนี้มีการประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยรอบแบ่งกลุ่มแต่ละทีมจะได้รับเงินตั้งต้นกันทีมละ เก้า ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อถึงรอบน็อกเอาท์ทีมที่เข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะได้กันทีมละ สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ และหากเข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายก็จะได้เพิ่มเป็น สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ จากนั้นเมื่อเหลือ สี่ ทีมสุดท้ายและการแข่งขันจนจบทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าก็จะมอบเงินรางวัลให้ดังนี้คือทีมอันดับที่ สี่ จะได้รับไป ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ทีมอันดับที่ สาม จะได้รับ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ทีมอันดับที่ สอง หรือผู้อกหักจากการคว้าแชมป์จะได้รับเงินรางวัลปลอบใจ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งแน่นอนค่ะ ส่วนแชมป์บอลโลกฉบับกาตาร์ปีนี้จะได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น สี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ฟีฟ่าให้มากกว่าตอนที่ฝรั่งเศสได้แชมป์บอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย โดยตอนนั้นพลพรรคตาไก่รับเงินไป สามสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนปีนี้ชาติใดได้ชูถ้วย World Cup Trophy จะได้รับเงินก้อนโตกลับบ้านไปแบ่งกัน มารอลุ้นจนถึงนัดชิงชนะเลิศ สิบแปด ธันวาคมนี้ โดยฟีฟ่ายังมีเงินเหลืออีกก้อนเตรียมไว้ราว สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ที่จะจัดสรรแบ่งปันให้กับพวกบรรดาสโมสรทุกทีม เป็นการตอบแทนที่พวกเขาอนุญาตให้นักเตะของตัวเองมาร่วมโม่แข่งที่กาตาร์ช่วงปลายปี และหนึ่งในนั้นก็คือการมอบเงินรางวัลให้กับนักเตะแต่ละชาติที่เข้าร่วมคนละ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐต่อวัน เริ่มตั้งแต่วันที่เข้าแคมป์เก็บตัว สอง สัปดาห์ก่อนแข่งฟุตบอลโลก และนับถึงวันสุดท้ายที่พวกเขาอยู่ในทัวร์นาเมนต์นี้ ไม่ว่าได้ลงเล่นในสนามหรือไม่ ใครก็ตามที่อยู่จนถึงรอบชิงชนะเลิศยิ่งกระเป๋าตุง ไม่นับรวมเบี้ยเลี้ยงแต่ละทีมที่ได้รับจากทางสโมสรฟุตบอลของตัวเอง ในจำนวนที่แตกต่างกันไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย หรือต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ